อันนี้เป็น Titan 10 Pro นะ สมัยก่อนจะเป็นชื่อ Titan Pro แต่ว่าผมเปลี่ยนเป็น 10 Pro นะ จะได้เรียกง่ายๆ ก็เป็น 10 Pro นะ โอเค เหลือติดตั้ง damper กันสะบัดนะครับ ทางด้านขวา แต่ว่ารถ QC เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว ติดตั้งกันสะบัด damper แล้วผมจะมา รีวิวให้ดูนะครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ M Titan นะครับ วันนี้มาส่งงานตัว Titan 10 Pro กันนะครับ ตัวนี้เป็นระบบ 60 โวลต์นะครับ เปิดหน้าจอครับ
We got kick.
เราต้องแปะกราฟนะ จอรุ่นใหม่ แปะเรียบร้อย ตัวนี้กดปิดแล้วกดเปลี่ยนเกียร์1 2 3ครับ ปุ่มปิดเปิดเนี่ยถ้าเราไม่ได้กดแช่มันจะไม่เป็นการปิด อาจจะมีเลือกดูแรงดันไฟ ระยะทางสะสมทริปนะครับแล้วก็โวลต์เลือกดูได้ ปุ่มนี้จะเป็นขับเคลื่อน2ล้อครับ ปุ่มนี้จะเป็นการปิดเปิดไฟใต้ท้องนะ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นแต่ ไฟเลี้ยวครับ ไฟเบรกครับ เปิดไฟหน้าจะมีไฟใต้ท้ายด้วย ไฟหน้าคู่ครับผม ก็ประมาณนี้เลย ชุดกันสะบัดครับ เห็นไหมครับ นี่ขา CNC ตรงรุ่นนะครับ เป็นไง สวยงามครับผม ก็ประมาณนี้เลยครับ Titan 10 Pro ราคาอยู่ที่ 38,900 บาทนะครับ ยังไม่รวมกันสะบัด damper นะครับ ก็ได้แบบสวยๆแบบนี้เลย รุ่นนี้ไม่ต้องแต่งก็สวยครับ เพราะว่าแต่งชุดไฟมาแล้วให้แบบเต็มๆเลย อันนี้ลูกค้าใส่กันสะบัดเพิ่มนะครับ ก็บวกอีก 5,500 บาท การสะบัดรุ่นนี้จะติดตั้งค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ ถ้าลูกค้าไปทำเองเนี่ยจะทำยากนะครับ เพราะว่าต้องเจาะน็อตตับเกลียว3จุดนะครับ 1 2 3 เห็นไหมครับ ถ้าจะติดตั้งกันสะบัดเพื่อ เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ก็แนะนำให้ติดตั้งไปเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วครับ สวัสดีครับ